สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพ้อกับพากินพาแอ่วนะคะ มื้อนี้ก็พ่อใหญ่อ้วนหิวบ่สวยบ่มๆกับข้าวพ่อใหญ่อ้วนมื้อนี้ก็ต้มไข่น้ำเอิ้นหยังอ้ายจืดน้ำต้มจืดไข่ซดน้ำ
อ๋อ ไผได้กินพ้องกับข้าวเจ้านี่เนี่ย
อ้าว
ทอดไข่ใส่น้ำอ่ะ
<laughs> อันนี้อิหยังอ้ายนี่เมนูเนี่ย
อันนี้ผัด ผัดเผ็ดอ่านกกวัก
อะไรคือนกกวักอีกเนาะบัดห่านี้กับข้าวหรือกับแกล้มคะ
ไม่ใช่นกกวักนกอะไรวะ อาหารป่าซื้อมา
อ๋อร้านอาหารป่าบ่
อืมอาหารป่า
จักบาทเนี่ย
นกอย่างโมโหนี่ร้อยนะ
อ๋อได้หลายอยู่เนาะผลไม้ก็
โอเคอยู่อร่อยอยู่
บักม่วงสุก
อันนี้กับแกล้ม
อืม
นี่กับข้าว
เดี๋ยวไปพาพี่น้องไปเบิ่งไฮไลต์มื้อนี้ก่อนพี่น้องมื้อนี้พากินพาแอ่วไฮไลต์มื้อนี้ก็นี่แหละเมนูบ่แม่นเมนูดอกจ้ะอันต้นหอมหรือว่าหอมเขาเอิ้นหยังหอมแบ่งหอมบัวเนาะพี่น้องแล้วแต่สิเอิ้นเพื่อนพ่อใหญ่อ้วนเพิ่นไปบ้านมาเพิ่นฝากมาให้หลายเนาะเพิ่นเอามาฝาก
อ่า
กินบ่ทัน
ชัยภูมิ
เออกินบ่ทันพี่น้องพากินพาแอ่วก็สิพาพี่พาน้องมาเฮ็ดเขาเอิ้นส้มผักส้มผักหรือว่าดองผักไว้ท่ากินเนาะจ้ะ
ดอง ดองไว้กินกับน้ำพริก
งามงามเนาะอันต้นหอมแบบบ้านๆเอาใส่ตู้เย็นไว้มันก็สิเหลืองเนาะพี่น้องเนาะเรามาดองไว้ท่ากินส่วนประกอบวัตถุดิบเราก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องก็นั่นแหละ
อืม อะไรสิ
น้ำ น้ำข้าวม่า
โอ้โห
น้ำแช่ข้าวน้ำข้าวม่าแล้วก็ผงนัวแล้วก็เกลือเนาะจ้ะส่ำนี้แหละมีบัก
เมียงเหงาน้ำเข้ามาน้ำแช่ข้าวใช่ไหม
น้ำเขา เหรอ <laughs> หัวขวนกันแล้วก็มะเขือหน่อยหนึ่งนะจ้ะสิดองใส่นำกันให้พ่อใหญ่อ้วนเป็นลูกมือคือเก่าแหละพี่น้องเต็ดตัดรากเอาไว้ทำความสะอาด
เอาหนวดมันออก
เอาหนวดออกเดี๋ยวพากินพาแอ่วทำความสะอาดตัดรากตัดหยังก่อนเด้อจ้ะเด้อแป๊บหนึ่งพี่น้องแล้วมาเบิ่งวิธีทำเฮ็ดนำกันจ้ะพี่น้องล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะจ้ะพากินพาแอ่วก็สิคั้นใส่กะละมังเนาะจ้ะเนาะเพื่อที่สิบ่ได้มันเหี่ย
อืม
อันหัวมันนี่พากินพาแอ่วก็เอาสากทุบๆเนาะจ้ะมันจะได้คั้นง่ายทุบๆเดี๋ยวก็สิลงมือคั้นเลยจ้ะคั้นน้ำหืนมันออกก่อนเนาะจ้ะเนาะใส่เกลือคั้นใส่เกลือเฮ็ดแบบ
เกลือมะ
ง่ายๆบ้านๆใส่เลยอ้าย
กี่ช้อน
สองสามช้อนก็ใส่เลยเราก็คั้นคั้นน้ำหืนทิ้งก่อน
อืมได้เอาเกล็ดเกลือไปคั่นน้ำทิ้ง
<laughs> มันหืนไงมันแสบตา
อืมใช้พลังข้อมือ
<laughs> คั่นไว้ให้พ่ออ้วนห่อข้าวไปกินกับ
น้ำพริก
กับป่น ใช้เวลาคั่นหน่อยนึงจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวอันบะเขือดู
ไว้ใส่ตอนตอนใส่น้ำเข้ามา
อ๋อ
พี่น้องกับปั่นน้ำหื้นออกนะจ๊ะเนาะบัดนี้ก็สิมาใส่เกลืออีก
อันนี้นี่เกล็ดเกลืออย่างดีเลยนะนี่
เอาใส่มาอ้าย ใส่อีก
นี่ช้อน
อีกสองช้อน
สองช้อน
กะเอาเด้อพี่น้องพอ ขยำ
ไม่ใส่ยังไง
ใส่ผงนัว
หนึ่งช้อน
พอ ใส่หลายมันเลี่ยนมันบ่เป็นส้ม อันนี้ก็ มาขยำให้เกลือมันได้ที่นะพี่น้องเนาะ
ใส่ยังไง
ใส่น้ำข้าว ไม่ได้บัดนี้อืมใส่มาเลย
เทได้บ่ งดแล้วนะ
มันท่วมเออ
อ่า
พี่น้อง เอาไว้สองคืนมันก็เป็นนะพี่น้อง
อื
เดี๋ยวก็สิไปหากระปุกมาใส่ก่อน
ม อ๋อนี่ที่มันขอน้องขายบ่
อืม เขาดองขายจักเขาใส่น้ำข้าวม้าคือเราบ่น้ำใสติ๊งลิงอันนี้มันสิเป็นขุ่นๆเนาะ
อืมแต่เนาะ
สองคืนมันสิเป็นเดี๋ยวไปหากระปุกมาใส่พี่น้องเบิ่งก่อน
อืม
จ้ะพี่น้องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะจ๊ะเอากระปุกมาใส่ ปิดฝาไว้สองคืนได้กิน สูตรนี้พากินพาแอ่วเฮ็ดบ่อย
อืม นะ
ปิดอ้าย
ปิดฝาอบ
ปิดฝาอบเดี๋ยวสองมื้อค่อยมาเปิดกิน สำหรับคลิปนี้ก็ พาพี่น้องมาเฮ็ดส้มผักเนาะจ้ะเนาะ ทักทายพี่น้องสุผู้สุคนเด้อจ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ซะก่อนพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ